หา reroll ห้าร้อย reroll ภายในชั่วข้ามคืน ทุกคนจำคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหมครับที่ผมใช้ หนึ่งพัน reroll ในการสุ่มหาอูตะ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมฮะ แต่ว่าผมแบบหมดแบบศูนย์แบบเกลี้ยงจริงๆ แต่ตอนนี้มาได้กลับมาแล้วเกือบเกือบ หนึ่งพัน reroll มาได้คืนกลับมานะฮะ นั่นก็คือผมไป AFK Summer Event ครับ เอาลูกบอลชายหาดนะครับ แล้วก็ไปแลกเป็น reroll ทันทีนะฮะ ซึ่งชั่วข้ามคืนนะฮะ ผมสามารถ AFK จะได้บอลชายหาดมาทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บอลชายหาด ก็คือจะได้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบหก reroll นะครับผมเนาะ นี่นี่คือวิธีการหา reroll แบบง่ายที่สุด ไม่ต้องพึ่ง game pass ไม่ต้องพึ่ง Shiny Hunter นะครับผมเนาะ ส่วนคลิปเต็มๆเนี่ยผมได้ทำสอนไปแล้วนะฮะ หกร้อย reroll ผมจะมารีหาเอสคานอจาก dupe ให้กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมเนาะ จะออกหรือไม่เอสคานอ duplicate นะฮะ ผมจะตั้งไว้เป็น Capitalist Sovereign Duplicator Apply เริ่ม ปั๊บ เฮียใช้ไปถึงร้อยใช้เท่าไหร่ไม่รู้ฮะ ผมจำ reroll อันเก่าไม่ได้ <laughs> ถามว่าทำไมถึงอยากได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ เพราะว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย มันมีนี่ครับ มันมีลด cooldown skill ฮะ แล้วก็มีระยะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ability cooldown ลดลงนะฮะ แล้วก็เพิ่ม speed สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมเนาะ คือ เอสคานอตอนนี้คือแบบว่า เอสคานอคือ spam skill นะฮะ เพราะว่า เอสคานอตอนนี้ได้จุดหนึ่งมา cooldown เพียง สองจุดแปด วินาทีนะครับผม เออ แล้วคือถ้าอัพตันอ่ะ คือ damage เป็นล้าน แต่ไอเนี้ย damage เป็นล้านนะครับผมเนาะ แต่ cooldown เพียง สองจุดแปด มันก็สแปมรัวๆเลยดิ ถูกต้องไหม